สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับผม ครับบรรยากาศ น้ำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับนี่คือเขตนะครับพื้นที่ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยหนึ่งพี่น้อง ช่วงสงกรานต์คือเก่าเนาะครับช่วงนี้เอ้าพี่น้องมวนกับมวนไป มวนกับบ่ว่ากันครับพี่น้องปีละเทื่อเนาะครับกะเมาจะขับกันแล้วกันเนาะครับมื้อนี้พา FC มึงครับ จุดประสงค์เป้าหมายครับ โน่นสามองนี้แหล้วครับผม พอพี่น้อง ครับ ไปเมืองกับผึ้งเดือนห้าเนาะ ไปหาเมืองกันครับ ไปหานะครับ ไปหาผึ้งเดือนห้า ครับ ตามปกติครับช่วงนี้นะครับบางหมองก็อยู่สูงจักหน่อยเนาะครับบางหมองก็อยู่ต่ำอยู่น้ำอุ้มเล็บแมวอยู่น้ำ ต้นกระถินณรงค์ครับ แล้วแต่จังหวะ นะครับผม FC มาเมืองครับขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องที่เกียรติติดตามทางช่องคนจริงใจเนาะครับทางช่อง YouTube ก็บ่ได้เป็นทาง TikTok นะครับพี่น้องทางช่อง TikTok ของผมเองนะครับทางเพจ ข่าวสาระบันเทิงกันแล้วกันครับผม บางทีก็อยู่สูงนะครับ บางทีก็อยู่ต่ำด้วยครับบ่แน่บ่นอน บ่นอนบ่แน่บ่แน่บ่นอนแล้วแต่จังหวะ ครับ พี่น้องก็ม่วนอยู่พุ่นแหละครับม่วนอยู่ในบ้านพุ่นละ ตามสื่อกับผม บ่ใครดื่มแอลกอฮอล์เนาะก็มาหา อย่างทงอย่างทาผ้าพี่น้องมาเมืองนะครับ ห้างผึ้งห้างมิมมาหามิมมาหาผึ้งเดือนห้า ตามภาษาเนาะครับ พอก็เอาบ่พอก็บ่ไปหยังครับ โอ้นี่ครับ FC ครับผมครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับผม เจอจริงๆพออีหลีครับผม ครับ <coughs> กับพังนี้อยู่ <coughs> นะครับ อยู่อุ้มน้ำเล็บแมวครับผม โชคดีบ่อยู่สูงเนาะก็บ่อยู่สูงอยู่ประมาณเพียง ข้อผมเนี่ยครับ มันเพียงคอผมนี่ละ บ่อยู่สูง ครับ โชคดีแน่บ่ได้ขึ้นต้นไม้นะครับ อุ้มน้ำเล็บแมว แมวแมวโอ้เออเออน้ำเล็บแมวครับ น้ำเล็บแมว ครับ น้ำเล็บแมวครับผม ครับ น้ำพอมี นะครับ น้ำพอมีครับผม น้ำพอมีครับ ครับ ช่วงนี้ผมก็จะออกเรื่อยๆเนาะครับออกเรื่อยๆมื้อนี้ว่างก็ไปเนาะครับก็ไปเจอนะครับลังมือก็ได้มือละ ครับ4 ห้าง5 ห้างนะครับช่วงนะครับแต่เป็นช่วง ว่านเขาเนาะช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนี่พี่น้อง บางมือผมได้เกือบ15 ห้างนะครับได้15 ห้างก็มีนะครับ13 14 15 ห้างครับผม นะครับ โอ้น้ำมีครับ น้ำเต็มครับผมอ่ะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันละกันเนาะครับน้ำเต็ม ตัวอ่อน สวยงามมากครับผม ติดตามคลิปต่อไปเนาะ